สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาววริน in Finland ค่ะ ทักทายกันเช่นเคยกับเพื่อนจ๋าสาววริน มาทักทายหลังเลิกงานจ้ะหลังเลิกงานเข้าป่า อัน ยังเร่งรีบเหมือนเดิมพี่น้องตอนนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะอันก่อนจะเข้าป่าตอนนี้อยู่ในป่าแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่สตาร์ทเก็บเนาะแต่ว่าเห็นแล้วสองสามดอกอันนี้สาววรินจะ ถ้าอันนี้กันยุง บ่ได้เอาแบบสเปรย์เลยจ้ะสาววรินเอาแบบลูกกลิ้งเลย เอาลูกกลิ้งมากลิ้งตามอันเนี้ยเนี่ย นั่นนั่นนั่นมาแล้ว นะ บ่อยากจมปานใดได้ล่ะ นี่เอาแบบนี้เลย เดี๋ยวก็กลับไปอาบน้ำคือเก่าล่ะท่ามันเบิดหลด <laughs> ทาตามคอเนี่ยมันชอบกัดตรงเนี้ยสาวลินเนี่ย เนี่ย เอาลูกกลิ้งเลยจ้ะ มามึงมาบัดนี้ เพราะว่าถ้าอากาศครึมๆเนี่ย ยุงก็มากๆจ้ะ สาวลินทาแล้วเรียบร้อย พอแล้วสองสามดอกแต่ว่าดอกหน่อยคือเก่าเลยจ้ะ ดอกหน่อยคือเก่าละ ใส่ล่ะ เอา มันปูจ้ะช่วงนี้เห็ดมันปูแต่ว่าเห็ดเผิงหวานใกล้จะออกแล้วจ้ะล่อให้ตั้งแต่ฝนมันออกเนาะล่อให้แต่ฝนตกจ้ะตอนนี้ ล่อฝนอย่างเดียวพี่น้อง ตอนนี้ 4-5 ดอกน้อยๆจ้ะโอเคกระตาหน่อยคือเก่าจ้ะ กระตาหน่อยมันสาวลินจักสิมานบ่วูหรือสิพอแค่นี้ไปหากันต่อจ้ะพี่น้อง เบิ่งเพื่อนๆมีคนเก็บแล้วก็บ่เอาบางทีละจะเก็บถิ่มเก็บถิ่มแบบ บ่เสียดายเห็ดเลยจ้ะบางทีละ เก็บมาแล้วก็ไม่เอาเพื่อนๆดู เนี่ย ดึงขึ้นมาซื่อๆนะจ๊ะดึงเล่นน่ะดึงแล้วเอาทิ้ง เอ้ยผู้ใดละมาดื้อให้ เก็บแล้วก็บ่เอาแต่เสียดายเห็ดแต่นี่โตนมัน บ่เอาก็จักดึงมันขึ้นมาเฮ็ดหยัง ฝรั่งก็คักเลยคนไทยนี่บ่เหลือดอกนี่ เอาให้เสร็จเลย แห้งมากเลยพี่น้องเอ้ย อะดึงแล้วก็เอาเก่าอันนี้แห้งโพด แห้งเกิน บอนแห้งก็แห้งแห้งโอ้ยตายเลย บ่งามเลย โอ้แห้งมากเลย ดอกสวยๆทหารแห้งแห้ง เบามากเลย โอ้ยแห้งแล้งแห้งแล้ง มีคนมาเก็บก่อนสาวลินไปแล้วจ้ะ ป่านี่มันใกล้เมือง มันใกล้เมืองแฮงจ้ะ มันก็เลยแบบว่าคนหาหลายน่ะเนาะ เออ เขาก็มาเอาไปกินก่อนสาวลินละมื้อนี้ โอ้ อันนี้มันใหญ่ ใหญ่ได้เพราะว่าบ่มีไผเห็นมันนะจ๊ะ <laughs> ก็เลยใหญ่นะ ถ้ามีคนเห็นก็คือสิบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้เนาะ เออ ลอดสายตาคนไง ก็เลยดอกโตขึ้นมาหน่อย สตอ เอ้ย ไม่ใช่ วัตตุ ลูกวัตตุ ที่สาวลินไปเก็บนะจ๊ะ ราสเบอร์รี่ป่า ของป่า ของป่า ซิมเบิ่งดู ลูกน้อยๆ แต่ก็หวานเด้จ้ะ หวานหวานหวาน ราสเบอร์รี่ป่า ป๊าด เพื่อนๆ เบิ่งเห็ดน้ำหมากดอกนี่แหม มาใหญ่โพดโพ มาใหญ่อลังการ อ้วน บึกปับมากเลยจ้ะ ป๊าด เบิ่งขา เบิ่งขา ป๊าด ขาใหญ่มาก เพื่อนๆ เบิ่ง ลูกไอ้ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ ลิ้นสาวลิ้นแข็ง ไอ้ของป่านะจ๊ะ ป๊าด ดกให้ พุ้นนะ หน่วยใหญ่อยู่เด้อจ้ะเนี่ย ใหญ่ส่ำหนึ่งละวะเนี่ย เนี่ย ราสเบอร์รี่ป่าเนี่ย โอ้โห น่าเก็บมากเลยเพื่อนๆ โอ้ย หนาม โอ้ย ทิ่มมือ ทิ่มมือ ตาย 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 โอ้ย ว่าสิบ่เอา มันคือดกงามแต่ละบัดนี้ โอ้ มันใกล้น้ำเนาะ โอ้ย พุ้นนะ พี่น้องเบิ่ง อุ้ย ดกมากเลยเพื่อน โอ้ย นี่นะ ราสเบอร์รี่ป่า ภาษาฟินกับวัดดูจ้ะ ดูเพื่อนๆโอ้โหตรงตรงจ้ะ ตรงอย่างสวยมากเลยดู ดูข้างล่างไหม ข้างล่างไหมเปิดไปนะ อุ้ยเพื่อนๆเต็มเลยจ้ะ อู้เต็มเลยเต็มเลย นะ ราสเบอร์รี่ป่า อ๋อเฮีย ดูเพื่อนๆ หวานมากเลย สุกเต็มที่เนาะ มันสุกเต็มที่ไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ยน้ำโอ้ยน้ำเกลียวมือซะตาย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  นู่นเบิ่ง เป่ง ลูกเล็กแต่เป่ง หลายคักจ้ะ หลายคัก ดูเพื่อนๆ เกิดเองเลยจ้ะเกิดเองธรรมชาติจ้ะบ่ได้ปลูกได้นี่ โอ้ดกดกดก โอ้แห้งมากเลยเพื่อนๆดู แห้งแห้งจ้ะ แห้งมากเลย อันนี้ก็จักเห็ดอีหยังหรอกพี่น้องนี่หลายโพดจ้ะย่างไปบ่อนไหนกับพ่อเนี่ย เยอะมาก แต่คงสิกินบ่ได้ดอกจ้ะ หลายจ้ะ ขึ้นแบบแห้งๆนั่นแหละพี่น้อง ขึ้นแบบแห้งๆแต่เยอะ แห้งคักจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยแต่ที่โตนเห็ดก็ได้ เอ้ย แห้งแห้งแห้ง โอ้โห ขา น่าสงสาร น่าสงสารเห็ดด้วย แห้งโพดโพ มื้อนี้ก็บ่หมานคือมื้อนั่น เพราะมื้อนี้บ่แม่นมื้อนั่น สาววลินเอ่ย เข้าใจบ่ วันนี้มันไม่ใช่เหมือนเมื่อวาน <laughs> มันก็คงสิบ่หมานซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตายแล้ว เก็บเห็ดมื้อนี้ขี้หลายหลาย เบิ่งเอา วันนี้ไม่ใช่วันนั้นนะจ๊ะ สาวลินจะกลับบ้านแล้วจ้ะ มื้อนี้บ่หมานหายพี่น้องเอ้ยย่างย่างโดนเติบ <laughs> ได้แค่เนี่ย ได้แค่เนี่ยนึงเพื่อนๆดูดูดูได้แค่นี้เอง ได้ถ้วยหน่อยนึง เออเฮ็ดหยังกินดีล่ะบาดเนี่ยถ้วยน้อยๆซ้ำเนี่ย เฮ็ดหยังล่ะทอดใส่ไข่เท่านั้นแล้วเนี่ย ทอดใส่ไข่เจียว ขี้หลายโพดพี่น้อง วันนี้ไม่เหมือนวันนั้น วันนั้นก็ไม่ใช่วันนี้ มันทุกวันมันไม่เหมือนกัน เปลี่ยนไปเรื่อย เห็ดก็เหมือนกัน วันนั้นมีเดินไปไหนก็มี วันนี้เดินไปไหนก็ไม่มีจ้ะ โอ้โห เดินไกลมากแล้วก็เหนื่อยแล้วไม่อยากเดินแล้วกลับบ้านดีกว่า ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปสาวรินนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวจะเอาไปทอดใส่ไข่สู่กินเด้อ กลับบ้านก่อน ไปเฮ็ดเมนูอาหารต่อจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ่หมานบ่หมาน วันนี้ไม่ใช่วันนั้น วันนั้นก็ไม่ใช่ วันนี้มันคนละวันกัน โอ้ยตายแล้ว
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.